เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนวิธีการทำรูปโพลารอยด์คู่กับคนรัก หรือศิลปิน หรือครอบครัวของคุณก็ได้หมดอะค่ะ แบบนี้เลยนะคะทำง่ายๆในแอป Gemini ด้วยมือถือค่ะ หากใครยังไม่รู้จักแอป Gemini มาก่อน หรือยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Gemini มาก่อนนะคะ แนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะ เพราะว่าผิงสอนไว้อย่างละเอียดแล้ว แล้วค่อยกลับมาเรียนคลิปนี้กันค่ะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราเข้าไปที่แอป Gemini ค่ะ จากนั้นให้คุณไปคลิกที่รูปภาพที่มันมีรูปกล้วยอยู่นะคะ คลิกไป1ครั้ง จากนั้นให้คุณไปคลิกที่บวกค่ะ แล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ แล้วคุณก็ add ภาพเข้าไปเลย 2 ภาพด้วยกัน ภาพแรกคุณอาจจะเอารูปของคุณเองก็ได้ และอีกรูปหนึ่งก็เป็นรูปศิลปินในดวงใจที่คุณต้องการ หรือจะเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นคนนะ ก็เดี๋ยวพิงจะ add รูปดารานะคะ แล้วก็รูปผู้หญิงที่ผิงเตรียมเอาไว้เนาะ จากนั้นก็คลิกที่เพิ่มได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะพิมพ์ prompt เข้าไปนะคะ ตามนี้เลย ซึ่ง prompt พวกนี้ผิงจะเอาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์ตามนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวเนาะ จากนั้นเราก็กดไปที่ส่งได้เลยค่ะเราได้ภาพมาเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็สั่งคำสั่งไปเพิ่มได้เลย คือให้เขาเปลี่ยนท่าทางจากแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือพิมพ์ไปค่ะว่าอาจจะให้เขากอดกันก็ได้ ให้ทั้งคู่กอดกัน แล้วก็กดส่งเข้าไปค่ะ ได้ผลลัพธ์ออกมาเรียบร้อยนะคะ หรือคุณจะสั่งเพิ่มท่าทางอื่นๆได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ถ้าหน้าตาทั้งคู่เปลี่ยนไปไม่เหมือนภาพต้นฉบับ แนะนำว่าเวลาทำเนี่ยให้แนบภาพเหมือนตอนเริ่มต้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วคุณแค่ไปเปลี่ยนท่าทางในพร้อมเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ทั้งสองคนกำลังยิ้มและมองหน้ากัน เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ถ้าหากว่าหน้าตาเขาไม่ตรงกับภาพที่เราแนบไปนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการนำภาพนี้ออกมาใช้งานนะคะ เราก็คลิกไปที่รูปภาพ แล้วเราก็ไปคลิกที่ดาวน์โหลดแบบนี้ แล้วเราก็กดกลับมานะคะ เพื่อที่จะเลื่อนหาแล้วก็ดาวน์โหลดภาพต่อไปเนาะ ก็คลิกที่รูปภาพแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด เท่านี้เองนะคะ เจ้าตัวภาพก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่มือถือของคุณเป็นที่เรียบร้อย คุณก็จะเอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้หมดแล้วล่ะค่ะ หากใครมาทำตามคลิปที่ผิงสอนนี้ได้ผลลัพธ์อย่างไรนะคะ สามารถส่งมาให้ผิงดูได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ เพราะว่าผิงก็อยากดูว่าผลลัพธ์ของทุกๆคนเนี่ยออกมาจะน่ารักสักแค่ไหนค่ะ และหากใครอยากให้กำลังใจผิงนะคะ สามารถกดไลค์ได้เลยนะ หรือถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผิงเอาไว้กันด้วยเลยค่ะ